โดยปกติแล้วเนี่ยคือโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ก่อนหน้านี้นะผมไม่ค่อยมาหาหมอฟันเลยคือถ้าคุณหมอโทรตามก็คือแบบหกเดือนปีหนึ่งอะ ส่วนใหญ่เขาก็โทรตามส่วนผมก็แบบว่าเออยังไม่ว่างอะไม่ค่อยไปทั้งๆที่ผมในในความคิดของผมผมก็แบบเออกินข้าวได้ปกติฟันก็สบปกติไม่เห็นเสียวฟันไม่มีอะไรแต่บางทีเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์อย่างเช่นอยู่ดีขากรรไกรมันแบบ มันยื่นออกมาข้างหนึ่งโดยที่เราแบบไม่เคยไปสังเกตมันเลยจนวันหนึ่งพอมันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยเราถึงสังเกตแล้วมันเพิ่งเจอเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันแก้ไขยากกว่าเดิมอะครับดังนั้นน่ะผมเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยว่าเออถ้ามีโอกาสเนี่ยอย่ามองเรื่องการทำฟันเป็นเรื่องไกลตัวให้มองเรื่องการทำฟันเป็นเหมือนแบบ เหมือนเราอาบน้ำทุกวันน่ะเพราะฟันก็อยู่คู่กับเราเหมือนที่ร่างกายก็อยู่คู่กับเราเหมือนกันเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับฟันเนี่ยมันมีชุดเดียว แล้วมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไปใส่ของเทียมของปลอมเนี่ยผมพูดตรงๆนะมันก็ไม่มีทางดีเท่ากับฟันที่แบบ จากปากเราจริงๆที่แบบเป็นกระดูกของเราจริงๆอะครับหรือเพื่อนๆคนไหนผมก็ไม่อยากให้แบบหกสิบเจ็ดสิบแล้วต้องมานั่งใส่ฟันปลอมแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเออในโซเชียลเนี่ย คนแก่เนี่ยที่ออกมาแล้วบอกว่าใส่ฟันปลอมแล้วมันทรมานมากเนี่ยมันมันมีเยอะมากเลยนะครับมันมีปัญหาที่แบบยุบยิบเยอะมากเลยดังนั้นถ้าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนี่ยผมว่าก็ต้องควรที่จะดูแลรักษาตั้งแต่วันนี้ก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรใครรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้แบบ เอ้ยไปต้องไปดูแลมันหน่อยขูดหินปูนบ้างอุดฟันบ้างดูการเสียวฟันบ้างก็ทักมาได้เลยรีบไปหาหมอฟันรีบไปเข้าคลินิกใดๆก็ได้เลยหรือถ้าไม่มีที่ปรึกษาก็สามารถปรึกษาได้ที่ Fastbraces Asia ในทางทางใน ไอ จี หรือทาง Facebook หรือถ้าใครอยู่แถวนี้นะฮะไม่ว่าจะไปที่สีลมหรือว่าทางสี่แยกบ้านแขกก็ได้ก็สามารถเข้ามาได้เลยที่ All Dent for Fun Gym นะครับ